กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุผู้สุคนเด้อ มาพบพ้อกับดาวเรืองคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ต้อง ดาวเรืองกะหากะขึ้นมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันแม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนนำเฮาพี่น้อง แม่เฒ่านะเพิ่นอยู่ตูบ เพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย อันซุมเฮาก็เลยอยู่แต่สี่คนซุมเฮาเนาะมื้อนี้
สบายดีป้าลุง
ไวๆ ไวๆ เอาไปไว้ ไวๆ ฟังเฮียไหน บ่ เฮ็ดแนวกินให้เฒ่า เฒ่าอยู่ตูบ เฒ่าบ่สบายนะ แม่เฒ่าก็บ่ได้มาพี่น้อง แม่เฒ่าอยู่ตูบ ส่องเบิ่งแม่เฒ่าก่อน เฒ่าบ่สบายพี่น้องเอ้ย อยู่ตูบเห็นบ่พี่น้อง สองคนซุเพิ่นอยู่ตูบ เพิ่นบ่สบาย เพิ่นก็เลยไปอยู่ตูบพี่น้องเอ้ย กำลังสิเฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ หุงข้าวหุงน้ำพี่น้อง ไปไขห้องก่อนไปเฮ้ย โอ้ ลืมซื้อนมเลย ลืมซื้อนมเฒ่า ป้า สามีข่อยเมี้ยนผัก เมี้ยนหญ้าเข้าตู้ เก่ง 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 ตบมือชมเชย เก่งเด้ อิหยังนี่ กระเทียม กระดูก เฒ่า สามีนอนนำแม่อีกมื้อแลง เฒ่าอยู่ตูบลูก เฒ่าบ่สบาย เฒ่าอยู่ตูบ ผู้เฒ่าบ่ได้เข้ามาเฮือนซ้ำ ไผคิดฮอดเฒ่า ไปไขห้อง สามีคิดฮอด อย่าไปหาเฒ่าเด้อลูก มาพี้
มาเบิ่ง
เออ ฮ้องใส่เฒ่าแน่ คิดฮอดเด้อ ว่าสิ
คิดฮอดเด้อ
คิดฮอดเด้อ ว่าสิ เอาบอกเฒ่าได้ไหม คิดฮอดเด้อเฒ่า
คิดฮอดเด้อเฒ่า คิดฮอดเด้อเฒ่า
<laughs> เฮ็ดปานอยู่ห่างกับปานว่านี่ เฒ่าอยู่ตูบพี่น้องเอ้ย เอาไว้ อันไปยืน อีเมสิถ่ายอะนะ อีเมสิถ่าย เฒ่าน้อยอยู่ตูบสามี แน่ บาดนี้คิดฮอดเฒ่าแล้ว
แม่นอนเฮาอีก
นอนนำแม่แล้ว เฒ่าอยู่พุ้นนะ ไปฮ้องใส่แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ โอ้โห ไขแล้ว ไขแล้ว ไอ้โซย ไอ้โซย ไขแล้ว ไขแล้ว ฮอดเฒ่าอยู่ แน่ เฒ่าไปอยู่พุ้นบาด
เฒ่าใส่ได้ปะ
ฮะ ใส่แล้วเนาะ สินอนกับแม่มื้อนี้กะ ฮอดเฮือนฮอดห้องแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแลงก็สิได้ไปส่งข้าวแม่เฒ่าพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นบ่สบายพี่น้องกับพ่อเฒ่า
อ่ะเสียใหม่ไปบ่
ก็เลยเพิ่นบ่ได้เข้ามาเฮือนพี่น้อง ก็เลยสิเอาข้าวไปส่งให้เพิ่นบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นมื้อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนพี่น้อง
เขาไปหมดเมนอยู่
แม่เฒ่าบ่ได้อยู่ แม่เฒ่าบ่ได้เข้ามาลูกเคยนึ่งข้าวมื้อนี้ ยังลูกละ มาสิดังให้
ทำไมต้อง
ฮะ
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้ปะลุง
โอ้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 ยตื่นเด้ เฮ็ดแฮงเลย
คือผมซี่ข่อย
ฮะ
หักง่ายเลยวะ
เห็นเฮ็ดใส่เมียบ่อยากไปอันหาผู้สาวน้อยแล้วเฮ็ดใส่เมียบ่จัก ลูกแฮงว้าวอยู่ยิ้มใส่ผู้สาวลูกว่าแม่นบ่เฮ้ย
เปล่า
บ่ ลูกก็มักตาฝาดตลอดเว้ย หนาวเด้พี่น้องเอ้ยค่ำมาเลยกะ จะสามน้ำอยู่เฮ้ย
อ่าไป
เมื่อคืนนี้เจ้าก็บ่ได้อาบเฮ้ยอาบมื้อนี้นะ
อ่าไป
<laughs> เพิ่นว่าเออ เฮ้ยพอเมื่อคืนนี้บ่ได้อาบเจ้างึกหัวเท่านี้แหละ แม่เฒ่าบ่อยู่แล้วก็พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่เว้นมื้อนี้บ่ทันมืดซ้ำ หอยทำไว้เฮาสิกินข้าวสี่คนทำบ่มื้อนี้ บ่กินข้าวสองคนทำบ่มื้อนี้ บ่เคยเฒ่า
อืม
เงียบพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยู่เฮือนเลยมื้อนี้ อัน บ่ห้ามสะพาดก็เมื่อบ้านเลยพี่น้องมีแต่เฮาแม่เฒ่าก็ ไปอยู่หนองปลาแล้วก็เลยเหลือแต่ซุมเฮามื้อนี้ เย็นๆวังเวงเนาะบ่ได้ยินเสียงเนาะแบบ
แม่เขาเห็ดยอเด้อ
แล้วแต่เธอ
ค่ะ ไปแล้ว
เสร็จยังลูกล่ะ ฮะ ทำอะไรแล้วก็ทำอะไร โอ้เอียงคือเอาไข่ใส่ยอบ่นะ แล้วก็ทอดป้าลูกสาวข่อยคือมาเก่งแท้ ป้อนน้องนี่เด้อนะเด้อ แม่มอบหน้าที่ให้สามีป้อนน้องมื้อนี้
แม่ทงมีแล้ว
จ้า
หน้าแต่ไม่เห็น
ไอ้อ้วนไปอาบน้ำเด้อลูกหลานเด้อ อาบน้ำพอเด้อ แอะแอะแอะเฮ็ดหยังอะนะ โอ้ยหัวด่างเฮ็ดอิหยังอะนี่ เจ้าคือจับแต่นี่ลูก
จับปลา
ปลาพี่น้องเอ้ย
มีเอียนน้ำ
ว้ายไปจับหดเอียนผู้
ใช้แบ่งปลา
อุ้ยบาดเนี่ย
นี่ใช่ไหมจับเอียน
ปลาเถา ผู้บ่าวข่อยดังไพ่มาเนี่ย
ใช้ อะไรนะ
เถายังลายอยู่เลย
อืม
โอ้ยอิ่มอยู่ดอกอีพอสิกินข้าวเจ้าบ่วะ หุงข้าวเจ้าไม่ให้แล้วเนาะ อะไรหมอข้าวเจ้าคือบ่เห็นเลย
ออกมาสิเราเอาไปลงป่าเหรอ
อันเท้าไปถามเท้าหนูเท้าเสาสิกินข้าวเจ้าบ่
นี่ป่าเนี่ยใช่ไหม เท้า กินข้าวเจ้าว่ะ เขาบอกว่า เขาพุงแล้ว
อ่า อ่าอ่า เท้าสิกินหยังอันมีปลาทูกับยอกับอัน กระดูกหมูข้าวเปียกใส่ออกไปให้บ่หรือแนวใด
เท้า
ให้ปลา
กินยังใบพูแล้วก็ย่อแล้วก็ข้าวเปียก
หมู
ข้าวเปียกหมู
เอาปลาทูออกไปให้เด้อเอาบ่
เดี๋ยวก่อน
ให้เอาปลาทูออกไปให้บ่ถามเถ่าเนาะ
เดี๋ยวปลาทูออกไปไหนบ้าง
ฮะ
ไปทำเองครับผมพูดแล้ว
น่ะ <laughs> คือว่าไปปักโดน
เราคอยอยู่ไกล
นั่งถือมือได้ลูก
เตะ ไล่
เซเซอะไร ถือมือได้ลูกล่ะ คือซอยตอนน้อยใช่ลูกล่ะ
บอกซอยบางๆ
อืม
ไม่จะมอง
แม่สิให้เอายางออกไปให้ กินบ่ปลาทูจะออกไปให้ ฮะ เออ จ้าจ้าจ้า อีพ่อได้กินยังซะ ปลาทูเอาอยู่บ่ ปลาทู ปลาทูแตะก็มีได้ ปลาทูแตะ ปลาทูแตะ เออ สองเถาสะเงอคออยู่ถูก สองเถาสะเงออยู่นะ
จะบอกแม่พออยู่ซ้ำนี่ รออีก
หากแล้วแต่เจ้าลูกเจ้าอยากซ้ำใดเจ้าก็เอาซ้ำนะหาแม่ก็พ่อนำบ่กินเด้อ พ่อก็บ่กินพ่อสิกินหยัง พ่ออยากสินดาดผู้ได้พ่อนะ
เ
พ่อคือลูกแห้งแท้นะ บอก คือลูกแห้งแท้
อยากอยู่
โอ้ยโบวี่มันก็ขึ้นเลยเท้าวึงวึงอยู่กันยังวีหรือว่าวีเพราะมันคือบ่
บ่ให้มันแห้งกว่าเก่า
เพื่อนน่ะ ลูกเคยหนึ่งเขามือนี่ ป้าลูกเคยยังคือลูกเคยขำลูกเคยคูนแต่หนึ่งเขาไม่เท้าพ่อเฒ่ากิน
แม่แบบจับเอียน
มาจะขอจัดการขันเด็ดขาดบ่ได้ไหน
พอจับคำหนึ่ง
โอ้ น้ำดำปื้อๆอย่าไปจับ อาบน้ำไหมลูกล่ะ เงียบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านพี่น้อง ลมลมอยู่นะเฮือนเฮากะ เงียบซอยวอยบ่มีไผเลยพี่น้องมีแต่สี่คนเฮาเนี่ย หน้าบ้านก็เงียบพี่น้อง ลมอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ลงมากับพันในค่ำพี่น้อง แม่เฒ่านั้นเพิ่นอันนั้นพี่น้องเพิ่นบ่สบายแล้วก็เพิ่นก็เลยอยู่ตูบ อีกประมาณ2-3มื้อ3-4มื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจึงสิได้เข้ามา เพิ่น บ่อยากเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็เลยอยู่ตูบก่อน เฮาก็เลยจัดแต่งแนวกินแนวอยู่ไปให้เพิ่น กับบ่าวไก่ลูกเขยเพิ่น <laughs> มานี่ก็ซ้อมแต่ลูกซีนเจ้าได้เฮ้ยเอ้ย แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิเตรียมแต่งอาหารให้แม่เฒ่าพ่อเฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อ กราบสบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดีป้าลุง
บ๊ายบายพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ